คะน้าเก็บมาสดๆนะคะ ก้อนใหญ่ๆอ้วนๆ ก็เรามาผัดคะน้ากันนะคะ ใส่น้ำมันนิดนึงพอเนาะไม่ต้องเยอะ ใส่พริกลงไป เดี๋ยวพริกให้พอหอมนะจะผัดคะน้าหมูกรอบเมนูง่ายๆนะคะ มีพริกกับกระเทียม พริกอันนี้เผ็ดมาก เอาไม่กรอบนะคะ น้ำล้างครก แล้วก็ปรุงนะคะ อะไรเอ่ยผงนัวใส่มากใส่มากใส่น้อยใส่น้อย ใส่น้ำตาลนิดนึง <coughs> ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ รสดี ซีอิ๊วขาวเปิดชิมก่อนซื้อมาใหม่ใส่ซีอิ๊วขาวไปหน่อยนึงไม่ต้องเยอะนะคะ มันจะเค็ม ซอสฝาเขียวนิดนึงค่ะ น้ำมันหอยใส่นิดนึงนะคะเพราะว่าโอ้ปากกว้างมาก น้ำมันหอยมันก็จะมีความเค็มและความหวาน อ่าทีนี้เราก็ใส่คะน้าลงไปนะคะขวัญก็จะเอาแต่ก้านมันนะคะเพราะว่าชอบกินแต่ก้านไม่ชอบกินใบ <laughs> คะน้าพี่เขาเก็บมาให้นะคะแกปลูกเองค่ะเพราะว่า ช่วงนี้มันเริ่มเข้าหนาวแล้วก็เลยต้อง พยายามเก็บออกให้หมดมันจะตาย ทิ้งไว้สักพักนะคะเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันค่ะ เรียบร้อยนะคะคะน้าหมูกรอบเราดูซิมีแต่ก้าน เพราะว่าคนคนผัดชอบกินก้าน <laughs> ไปก้านเราไปจัดใส่จานกันนะคะ ไปค่ะเราเอาผัดคะน้าเราไปกิน กันข้างนอกดูซิว่ากับข้าวข้างนอกเขาจะมีอะไรบ้าง เราต้องไปกินกับเขานะคะมันถึงจะอร่อย จกข้าวเหนียวห่อนๆเลย นู่นน่ะข้าวเหนียวขอนหนึ่งไว้
มันหรอกกินน้ำกันนี่ละ
เอ้ยมากินซุปกันแล้ว
เอ้ยมันอยู่น้ำกันนี่แหละมันอยู่สองห้องสามห้องนี่แหละ
อันนี้ของเขาข้างหน้า
อยู่มันก็บ่ไปใส่ดอกกิน
เนี่ย
อัน
มันกันคือโคละ
มันไปใช้
นี้ต้มแซ่บตีนงัว
เอาไปหยังล่ะ
อันนี้ลาบอหย่างลุง
อำหมู
อำหมู
อำอำ
อำบ่
นี่มัน
อำ
อำลำ
อำหมูอำหมู
มาต่อ
เนื้อสุก
อีสาน เนื้อสุกแต่ใส่เลือดดิบ
อืมอืมอืม อืม
ใช่
คุณนะ
อืม
คืออำ
อำอยู่ไปอยู่ โอ้ อืม